นี่คุณผูอย่ามาไม่ไรตอนแสงโคมอ่อนเธอก็บอกว่าอยากดูก่อนก็เลยพามาเอ๊ฉันเนี่ยนะไม่ใช่แสกหน่อยเฮ้นลุงพี่คอยตื้อตั้งหากล่ะเอาหน้าเอาหน้าเออคือตอนนี้ประธานยังไม่มาเธอช่วยนาเซิมิสกิที่เคยเจอครั้งก่อนไงแล้วนี่คือสมาชิกลมปีสามนาเซะฮิโรมิแล้วก็มีสมาชิกลมอีกสองคนเพราะอย่างนั้นวันนี้ก็เลยไม่ได้มาเนี่ย งั้นขอต้อนรับเข้าชมรมนะไม่สอบอารมณ์ค่ะขอร้องล่ะจำนวนสมาชิกมีไม่พอนะอย่างงั้นแต่จะให้ฉันหนังสือทุกเล่มที่อยู่บนชั้นคือหนังสือที่พวกรุ่นพี่กับที่ปรึกษาบริจาคไว้ให้อะนะเพราะงั้นให้ยืมไปอ่านไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นสมาชิกของชมรมวันนะเร็วจริงๆ ใจผู้หญิงเหมือนท้องฟ้าได้ดูใบไม้ร่วงอะไรแบบนี้เพาแต่ว่าคุณคดายามาสนใจเรื่องการทำสวนนั่นเหรอเออก็นิดหน่อยค่จะว่าไปแล้วเมสกิมาช้าจังนะเก็เราไม่ไหวแล้วนี่นานนะถึงได้ดูแล้วเหรอเนี่ย 「もがしもがすけどよわき วารสารของชมรมเหรอคะชิบะยีเมะออมเล่มต่อไปจะรวมผลงานยอดเยี่ยมเอาไวนะ้น่ะทุกคนกำลังคิดว่าจะใส่อะไรลงไปดีนะอืมงั้นเหรอคะกลอบแว่สีแดงเข้ากับเธอจริงๆเลยนะเออฮะววแว่นตา คือรมีจะทำก็ทำได้นินาจากนี้นายเป็นพวกคลั่งแว่นแล้วแล้วก็อย่างที่อากีบอกมีปัจจัยความเป็นน้องสาวด้วยใช่ไหมล่ะผมที่ฟูฟ่องหลวมๆใบหน้าที่ใสซื่อห,<ะ>หน้าอกที่ยังอ่อนเยาว์ต้นขาที่ไร้ราคีร่างเล็กผอมบอบบางสุดยอดน้องสาวในอุดมคตนิน้องสาวแถมยังเข้ากับแว่นอีกด้วย แต่ไม่ใช่เพิ่งใส่แว่นวันนี้หรือว่าเมื่อวานน,นี้นะตรงนั้นน่ะเป็นที่วางแว่นค่ะจมูกน่าสมบูรณ์แบบจนเหมือนพูดได้อย่างนั้นเลยไม่สอบอารมณ์เลยค่ะอย่าไปสนใจเลยเจ้าสองคนนั้นเป็นแค่โรคจิตเท่าน,นั้นเองมิสกิทิ้งชมรมที่สำคัญมากไว้ไปไหนมาเหรอเป็นคำพูดที่ฉันไม่อยากจะได้ยินจากพี่เลยนะคือว่าฮฉันจะสมัครเข้าชมรมค่ะฝากตัวด้วยนะคะ เหรอเอไม่ได้งน,นเหรอคะเปราหรอกฝากตัวด้วยล่ะฮะฮะค่ะฝากตัวด้วยนะคะจะว่าไปคุณคุณยามะมีธุระสำคัญอยู่เรื่องนึงน่ะเดี๋ยวขอเวลาได้ไหม คุณคุณยามะเพิ่งเคยมาบ้านของพคฮิโรมิครั้งแรกสินะตระกูลนาเซเป็นตระกูลเก่าแก่ที่แถบนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะเป็นศูนรวมของนักรบต่างโลกพื้นที่นี้ด้วยก็อย่าไปขัดเขาแล้วจะสบายเองได้ยินนะเรื่องจริงไม่ใช่เหรออ๋อมาพอดีเลยที่คงเป็นคุณนาเซฮิโรมิกับคุณมิสกิสินะแล้วนายล่ะฟูจิมะม,มิโรคุจากองค์กรนักรบต่างโลกครับ ยินดีที่ได้รู้จักผมมาอยู่ที่นี่เพื่อสังเกตการเงาว่างเปล่านะกำลังจะไปพอดีเลยองค์กรนักลบต่างโลกอยากจะคุยกับคุณอิซึมิให้มากกว่านี้แต่ว่าไม่มีเวลาแล้วล่ะฝากทักทายด้วยนะครับไปละคนขององค์กรเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยค่ะ เคยได้ยินมาแค่ข่าวลืออย่างเดียวข่าวลือเหรอใครที่เปิดโปงเรื่องภายในองค์กรจะต้องโดนฆ่านะคะแค่ตำนานเมืองนะที่จริงแล้วหน้าที่หลักขององค์กรก็คือการสำรวจและจัดการข้อมูลนักรบต่างโลกไม่ให้เหลือหลักฐานออกไปสู่สาธ,ธารณะก็เหมือนส่วนกลางของนักรบต่างโลกนั่นแหละงั้นเหรอคะถ้างั้นจะเก็บสิ่งนี้เอาไว้แล้วกันนะ ไมเพราะเราฝา่าฝืนคําเตือนไปสู้กับเงาว่างเปล่าช่วยไม่ได้หรอกการที่โดนยึดบัตรไปเดือนเดียวแค่นี้ก็ดีแล้วเ,เดือนหนึ่งเลยนะคะแล้วข้าจะทํายังไงล่ะแล้วค่าอาหารอีกละ่ะเออท่านิดหน่อยแล้วก็ผมให้ยืมก็ได้นะเด็กคนนั้นลาบากขนาดนั้นเลยเหรอครับเ้าจนมากเลยแถมยังกินเก่งจนน่าตกใจเลยเหรอครับไม่สอบอารมณ์ค่ะที่กินเยอะก็แปลว่า,าต้องใช้เลือดน,นั่นเลยสินะ ก็ระวังเอาไว้หน่อยละเพราะยังไงเธอก็เป็นสายเลือดของตระกูลต้องสาบนี่นะคุณิซามิเธอด้วยนะอากิฮิโตคุ้มไม่คิดเลยว่าจะเข้าไปสู้กับเงาว่างเปล่าคิดว่าจะเข้าใจเรื่องของตัวเองมากกว่านี้อะนะ,ะ,ะจะพูดเท่านี้ละ่ะคุณคุริยามาะอยู่คุยเรื่องต่อจากนี้กันหน่อยนะ ขอตัวค่ะอย่าใส่ใจไปเลยเพราะว่าถ้าคุณอิสมิต้องการจะขับไลค่คุณคุริยามะก็ทำได้นะแต่ไม่ทำนี่ก็ยังดีแหละเนอะฮิโรมิจริงปะก็นะอนไม่ใช่งั้นก็ได้ช่วยตามน้ำให้หน่อยได้ไมั้เนี่ยมิสกิเองานพิเศษปีนี้ก็ทำสินะเอ๊ะเอ,เอก็นะยังไม่ได้คิดไว้นะคะช่วยแนะนำงานให้คุณคุริยามะด้วยสิรู้ใช่ไหมไม่งั้นคงอดตายแน่เลยก็ได <G> ้อยู่หรอ ทำงานร้านง่ายๆที่ใครก็ทำได้แล้วนะจริงเหรอคะแต่ว่าก็มีอยู่อีกงานหนึ่งซึ่งฉันปฏิเสธมาตลอดแต่ถ้าเธอทำได้ก็ได้เงินดีเลยอีกงานคือฟังทางนั้นอธิบายก็แล้วกันอ่ินดีต้อนรับค่ะ หมดแล้วล่ะเีงั้นเหรอคะขอโทษที่รอนะคะฮะคือว่ายากิอิมโมเป็นโยมุคนทั่วไปมองไม่เห็นหรอก เออกินไหมเอ๊ะเอเปล่านะคะฉันไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นน่ะฮะยังไงกันแน่สักคำนะคะหวานมากเลยค่ะเะมื่อกี้หัวเราะหรือเปล่าคะเปล่าแค่คิดว่าเธอเปลี่ยนไปนิดนึงน่ะคะ ก่อนหน้าเนี้ยเธอบอกว่าจะไม่ยุ่งกับคนแปลกหน้าแล้วก็ไม่สนใจข้อชมรมด้วยนี่นะาค่ะที่พูดมามันก็จริงนะคะฉันว่าว่าจะอยู่โดยไม่พึ่งพาใครและจะอยู่เพียงลําพังเท่านั้นฉันตั้งใจเอาไว้แบบนั้นค่ะแต่ว่าทําไมละ่ะเอ๊ะจะบอกว่าไม่โดดเดี่ยวแล้วคิดง่ายๆแบบนั้นไม่ดีนะอากิฮิโตเป็นลูกครึ่งโยมุแถมยังเกือบจะฆ่าพี่อีกด้วย เรื่องนั้นก็จริงอยู่ทุกคนรู้ดีว่าอากิฮิโตะหนะอันตรายตระกูลนาเซ่ถึงได้จับตาดูอย่างใกล้ชิดไงล่ะเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันน่ะจับตาดูอากิฮิโตะอยู่ก็เข้าใจอยู่แล้วคะ่ะแต่ว่าถึงแบบนั้นก็ยังดีกว่าจนถึงตอนนี้นขอโทษด้วยนะ,ะฉันพูดมากไป โตมุสิงสินะว่าไงล่ะถ้าปล่อยไว้ต้องถูกกินแน่ๆเลยค่ะคนคนนั้นเนี่ยออคือว่าขอโทษด้วยนะคะ ใจนะไม่ลังเลแล้วสินะถ้ามัวแต่ลังเลตลอดก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนตายจริงเรียบร้อยแล้วเลรอเนี่ยเห็นเขตแดงก็เลยรีบมานะ่ะคุณนีเนาะโยมูตัวนั้นฉันตามมันมาตั้งนานแล้วล่ะฉันให้ค่ะ ยังไงซะตอนเนี้ฉันโดนยึดแบอยุญาตอยู่แล้วเอาไปก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะเออจริงเหรอแต่โยโมโตูตัวนี้ไม่ตม่ำกว่าห้าหมื่นเลยนะห้าหมื่นเลยเหรอ,อ,อยังไงฉันก็ไม่มีช่องจริงๆด้วยทำได้แค่เขียนระบ,บายในบล็อกเท่านั้นแหละค่ะแล้วกลายเป็นกาฟลัดไงล่ะงัะ้งนรับฟรีๆคงไม่ดีนะ พูดถึงอาหารของผู้ใหญ่ก็ต้องเนื้อย่างแล้วนะไม่ต้องเกรงใจกินให้เต็มที่เลยเออพี่ชายขอเบียรเพิ่มด้วยค่ะรื้นพี่มิซุกิดูนี่สิคะน้ำลายเนี่ยนะ,ะไม่ใช่คะ่ะเนื้อต่างหากละเยอะขนาดนี้เลยอะนี่นี่ไงดูสิคะเอ้ยเยะตอบสนองน้อยไปไหมคะเนี้ยมีความสุขจังเลยช่วพิตาที่คิดได้ว่าดีจังที่มีชีวิตอยู่เลยละคะ่ะเออ อะไเหรอคะนั่นนอะอะไรเหรออ๋อ,อ,อคุณคุริยามะไม่รู้สินะเป็นงานเทศกาลที่จัดที่นี่ทุกปีเลยล่ะะแต่ที่จริงแล้วเป็นงานสําหรับผู้คุณคู่รักนะ่ะเหมือนคนโสดอย่ามาเลยเรื่องที่มิสซิกิเคยไปหรือเปล่าคะไม่หรอกเพราะฉันเป็นคนตะกูลน,นาเซะงั้นเหรอคะแต่ว่าสวยจังเลย ขอโทษที่ให้รอนะครับเหยดนะฮะเจ้าผิดอีกแก้วเลยนะ จำไว้ให้ดีนะตราบใดที่ยังเป็นนักรบต่างโลกต้องโดดเดี่ยวเสมอ,เ,อ,เ,อเข้าใจแล้วค่ะอุเอยามะครับโอบายาเชครับกัม bara กัม bara อากิฮิโตะทำงานที่นี่แหละคะไม่ไหวแล้วค่ะเรื่องตีราคาโยม,มุเนะ่ ถ้ามีใครมาก็แค่ขอหินโยมุเอาไว้ก็พอแล้วล่ะแล้วก็ก่อนหน้าเนี้เพราะเงาว่างเปล่ามาทุกคนก็เลยหยุดล่าไปไม่ค่อยมีคนถือหินโยมุมาหรอกนั่นสินะอาญาจา้อาอา๋บออมีอยู่ไหนเธอเล่นชักเสื้อผ้าชั้นสองมีหรือเปล่าล่ะฮะจริงด้วยวันก่อนฉันเอาไปเก็บเองนี่นะะสวัสดีค่ะคุณคริออยามะจะทํางานพิเศษที่นี่เนะี่ยฮะจริงเหรอคะนั่นด้วยเหรอนั่นด้วย ยังไม่ได้คุยเรื่องนั้นกันเลยรับงานเธอนะคะถ้าเป็นมิไรจ์แล้วก็ต้องหาอแน่นอนไม่สบอารมณ์ค่ะและ้วนะยิ้มหน่อย <c oughs> เฮ้ยไม่ไหวแล้วทำไมจันต้องมาทำเรื่องแบบนี้ด้วยนะคุณจะขอบคุณไม่ใช่หรอแ <c oughs> ค่เย็นเฉยก็ได้เงินมาแล้วละนะคุนคุณรอย่ามาัเราเลนเธอม,า,ธอมา,นานานแล้วนะว่าอยากได้เธอมาเป็นนางแบบให้เรานะ <c oughs> น,นั่นเหรอทำไมล่ะคะเมื่อนี้จะมีคนที่ยอยากซื้อรูปสาวแว่นน่ารักด้วยราคาที่สูงมากอยู่นะคะก็เลยต้องหาคนที่เหมาะกับแว่นตานะคะแล้วก็พวกเราไม่สามารถจะเปิดเผยข้อมูลหรือว่าชื่อของคนที่ซื้อรูปไปได้ก็จริงแต่ว,ว่าอักษรย่อคือ AK Akito k a n ม a r a ซงก็เป็นนักรบต่างโลกไม่เกี่ยวกับนักรบต่างโลกเลยนะคะใครก็รู้หมดแล้วค่ะเอาละ นี้ก็ลองทะลกกุกระโปรงขึ้นนิดนึงแล้วก็กัดขาวว่านหนภานะพโพอสร,ระชักใจเลยนะคะมต้องอดทนไว้ไม่ได้ขอให้ถ่ายรูปนู๊ดสักหน่อยแม่ไม่ได้บอกให้ทำหรอกนะแต่ถ้าทำแล้วก็ค่าถ่ายขั้นต่ำก็ให้เท่านี้เลยละยอมก็ได้เสียงออกมาแล้วนะภาพนู๊ดเป็นดนิยมของอายะจังไม่ต้องกลัวภาพหรือไปไภายนอกเลยนะคะแถมปันที่ดันลึกได้ด้วยนี่ไงคะ่ะนี่คือ ภาพนุ้ที่อายะจางถ่ายให้ฉันยังไงล่ะเอ๊ะภาพเธอเหรอใช่ค่ะออแมวง่ายคะถ่ายออกมาได้ดีใช่ไหมไอแปลงเป็นร่างนั้นได้นะแล้วร่างมนุษย์ล่ะ<ม>อยู่ใต้นั้นนะคะเ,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 เป็นยังไงบ้างคะหน้าอกนี่มันหน้าอกนี่ น่าออกล่ซ่อนรูปไม่สบอารมณ์ค่ะเอาละเสร็จแล้วว้าวาวาไปเอากระเป๋าเงินก่อนนะคะเอาไปเล็กหน่อยก็แล้วกันนะค่ะแล้วข้ามรักคุงเป็นยังไงบ้างละ่ะเอ,อวันนี้โดดเรียนนะ่ะน่าจะเป็นหวัดละมั้ง ถ้าจริงก็ดีสินะเห็นแบบนั้นแต่ก็คิดมากอยู่นะคันบารักคุงนะพอกลายเป็นโยอมูแล,ล้วตัวเองก็ไม่ใช่ตัวเองก็ทำให้จิตตกได้ทุกทีนะตอนฮิโรมิคุงก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมละ่ะเอาลวฝากร้านจีกว่าเพราเราจะกลับได้มั้ย่ะแบบเนี้ยมันจะดีจริงเหรอคะเนี่ยพวกเราน่าจะปิด้ด้แล้วก็ไปด้วยกันดีกว่านะคะ <Huh? S 2> หัวแข็งแบบนี้ทุกปีเลยนะคิดว่าถึงไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะอ้าทุกคนก็จะไปงานเทศกาลเหรอวุ่นวายเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะอะจ๊ะก็จะไปเหมือนกันเหละคะจับตั้งหากไปจับจากนี้ไปฉันมีนะัดถ้าตั้งใจจะจับเพิ่มอีกสองคนก็คงยังไหวไปนะเอาล่ะ,ะพวกเราก็ไปกันเถอะนะ ท,ทุกปีเลยเหรอคะเอ๊ะก็คุณอายกะพูดไว้นี่คะว่าหัวแข็งไม่ไปงานเทศกาลทุกปีก็เปล่านะไม่เกี่ยวกับเธอสักหน่อยบอกเหตุผลได้ไหมคะทำไมล่ะทำไมเหรอคะอากิฮิโตะเองก็ด้วยนี่โดดเรียนไปโดยไม่บอกเหตุผลสุดท้ายก็โดดเดียวล่ะทุกคนน่ะ ได้ปิดร้านก่อนนะฮะรุพี่อยู่นี่สิคะจัดงานเทศกาลที่นี่ว้าว รุ่นพี่มิสกิคะดูนั่นสิสุดยอดไปเลยนะคะทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้นด้วยเราไม่เห็นเป็นไดนี่คะงานเทศกาลทั้งที<ะ>สวยจังเลยนะคะดีจังเลยคะ่ะที่ยอมมาด้วยเธอเนี่ยนะ,ะเมื่อกี้พูดว่าเธอเหรอเฮ้อ หยุดนะทำไมผมต้องมาที่นี่เดยแต่งตัวแบบนี้ด้วยเนี่ยเรื่องพี่ฮะคุณภุริยามะามิสกิทำไมถึงทำไมอ่ะหรอคุณแน่อยู่แล้วว่ามาให้กำลังใจอากิฮิโตะที่ต้องกินข้าวในห้องน้ำยังไงละ่ะก็บอกไปตั้งกิตครั้งแล้วว่าผมไม่ต้องการให้ใครเี่เพราะว่าทุกคนโดดเดี่ยวค่ะเพาะว่าทุกคนเดดเดียว เรืองน้ำตาลฮ่าโอ้โห <c ười> มนุษย์ไม่ควรกล้าเข้าไปที่นั่นมันเป็นเขตแดนที่ห้ามเข้านะหมดไม่มีเหลือ,อเลยแล้วยังไงเนี่ยแล้วชิพูไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกคะ่ะ